สวัสดีครับวันนี้วันที่ 22 เดือน 10 2563 ครับวันนี้ลูกค้าเอา Ninja250 นะครับมาติดตั้งสัญญาณกันขโมยของร้านวุฒิทันนะครับ อันนี้เป็นของปีเท่าไหร่นะ
2012 ครับ
2012 นะครับตัวนี้ ลูกค้าติดเป็นตัว two way นะครับจริงๆลูกค้าติดตัว one way มานะครับแต่มาถอดออกแล้วก็ติดตัว two way นะครับ ติดมาจากร้านอื่นนะครับติดตัว one way มาแล้วมาติดตัว two way รีวิวการใช้งานนะครับปุ่มแรกนี้กดล็อก1ครั้ง จะเป็นรูปล็อกหน้าจออย่างนี้นะครับเวลาใครมาขยับที่ตัวรถนะครับ มันจะส่งสัญญาณเสียงแล้วก็ ไฟแล้วก็ เป็นรูปค้อนเคาะที่หน้าจอ1ครั้งหมายถึงว่ารถถูกขยับ1ครั้งนะครับถ้ามีครั้งที่2ครับ ครั้งที่2มันจะร้องยาวไปประมาณ15วินาทีแล้วก็จะดับไปนะครับถ้าคนมาเล่นมายุ่งมันก็จะร้องดับร้องดับไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าคนจะเลิกยุ่งกับมันนะครับมันก็จะหยุดดับเองโดยอัตโนมัตินะครับ ส่วนถ้าเราจะปิดเสียงให้กดปุ่มแรกนี้1ครั้งนะครับ มันจะเลื่อนลงมาเป็นปิดเสียงข้างล่างนะครับเวลาเรามีคันมาเล่นรถมาขยับรถนะฮะที่ตัวรถจะมีแต่ไฟอย่างเดียวนะครับ แต่มันจะส่งสัญญาณมาบอกที่ตัวรีโมทในระยะ300เมตรนะครับบอกว่ารถถูกขยับ1ครั้งก็คือเป็นค้อน1อันเคาะที่หน้าจอ ถ้าเป็นครั้งที่2นะครับ ก็จะมีแต่ไฟอย่างเดียวนะครับแล้วก็จะมีรูปค้อน2อันเคาะที่หน้าจอนะครับ แบบนี้นะครับบอกว่ารถถูกขยับ2ครั้งเราไม่แน่ใจเราก็มาดูรถนะครับแต่ถ้าไม่มีปัญหาไม่มีอะไรเราก็กดล็อก มันก็จะล็อกไว้เหมือนเดิมนะครับแต่ถ้าเกิดเราไม่เห็นไม่อยู่นะครับภายใน15วินาทีมันก็จะหยุดไปเองโดยอัตโนมัตินะครับ ส่วนการเปิดเสียงก็ปุ่มแรกนะครับเลื่อนขึ้นมามันก็จะเปิดเสียงอย่างนี้นะครับส่วนปุ่มที่2เป็นการปลดล็อก ปลดล็อกก็จะเป็นรูปคลายล็อกอย่างนี้นะครับที่หน้าจอนะครับก็หมายถึงว่าสามารถใช้กุญแจใช้อะไรสตาร์ทรถได้ปกติเอารถเข้าศูนย์ซ่อมได้ปกตินะครับ ส่วนปุ่มที่3นี้เป็นการตั้งระดับการสั่นเตือนนะครับเดี๋ยวจะบอกลูกค้าอีกทีหนึ่งนะครับส่วนปุ่มที่4เป็นการค้นหารถเวลาไปจอดรถในห้างในลานจอดรถกว้างๆกลางค่ำคืนหารถไม่เจอนะครับก็สามารถกดตัวที่4นี้ค้นหานะครับแต่โหมดนี้มันต้องอยู่ในโหมดล็อกเปิดเสียงแบบนี้นะครับ เป็นรูปล็อกข้างบนอย่างนี้หมายถึงว่าเวลาเราค้นหาจะมีทั้งเสียงทั้งไฟนะครับกดแช่นะครับ4วิ ถ้าเราเจอเรากดแช่อีกครั้งหนึ่งมันก็จะหายไปแต่ถ้าหารถไม่เจอภายใน10วิมันก็จะดับเองโดยอัตโนมัติก็ล็อกรถไว้อยู่เหมือนเดิมนะครับแต่ถ้าเราอยากค้นหาแบบไม่มีเสียงก็ให้ปรับโหมดตัวนี้ครับกด1ครั้งให้เลื่อนลงมาเป็นโหมดปิดเสียงนะครับ แล้วเราก็กดตัวที่4แช่ ตัวนี้ก็มีแต่ไฟอย่างเดียวไม่มีเสียงรบกวนชาวบ้านนะครับ ปุ่มที่2นี่คือปลดล็อกทุกอย่างนะครับ cancel ทุกอย่างไม่ว่าอยู่ในโหมดไหนถ้าเราจำไม่ได้ก็ให้กดตัวที่2ก่อนนะครับ สมมติเราล็อกไว้1ครั้งนะครับเป็นรูปล็อกหน้าจออย่างนี้แล้วมีโจรใช้กุญแจผีมาแทงเข้าเบ้ากุญแจนี้เพื่อจะสตาร์ทรถเรานะครับเพื่อจะเอาไปนะครับ แทงเข้าไปแล้วบิดสวิตช์ on เพื่อจะสตาร์ทมันจะบีบเป็นระบบเสียงนะครับ ตัดระบบนะครับสตาร์ทไม่ได้ครับ ไม่ติดนะครับ หน้าจอก็จะบอกมาเป็นรูปไฟหน้ากับไฟท้ายนะครับ กดยังไงก็จะไม่ดับนะครับ จนกว่าเราจะได้รถคืนนะครับ ถึงจะกดตัวที่2นะครับ คือการปลดล็อกคลายล็อกรถก็จะสตาร์ทได้ปกตินะครับ แต่กรณีที่ถ้าขึ้นเป็นไฟหน้ากับไฟถ้อยเสียขึ้นอย่างนี้แล้ว ห้ามกดปลดล็อกนะครับ ให้วิ่งมาดูที่ตัวรถเลยนะครับ เพราะอันตราย นั่นหมายถึงว่ารถเราถูกพังสวิตช์กุญแจหรือต่อตรง หรือทำอะไรเกี่ยวกับรถเราแล้วนะครับ แต่ว่ามันจะไม่สามารถเอาไปได้นะครับ มันจะตัดระบบไฟทั้งคันแล้วก็ดีดไประบบเสียงร้องนะครับ แล้วก็ส่งสัญญาณมาที่จอรีโมทนะครับ แต่พอเรากดเคลียร์ตัวที่2เสร็จเรียบร้อยรถก็สตาร์ทได้ปกตินะครับ อันนี้รถก็สตาร์ทได้ เวลาเราจะดับนะครับ ตัวนี้สามารถสั่งดับที่รีโมทได้นะครับ แค่กดตัวที่2นี้นะครับ รถก็ดับนะครับ พอดับแล้วไฟก็จะติดขึ้นมาอีกนะครับ เพื่อให้สตาร์ทได้อีกนะครับ แต่อีกกรณีหนึ่งมันสามารถใช้งานได้ก็คือเป็นการตัดดับอัตโนมัตินะครับ ปุ่มที่1นะครับ สมมติกรณีเราไป ซื้อของนะครับ หรือว่าเราสตาร์ทรถ ทิ้งไว้นะครับ แล้วก็ไปกด ATM หรือทำอะไรก็ช่างนะครับ รถจอดอยู่นะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วมีโจรมา ขับรถเราไปนะครับ โดยที่เราสตาร์ทรถไว้อยู่ หรือไม่ก็เป็นการชิงรถนะครับ เวลาเราขับรถไปข้ามคืนถีบรถเราล้มแล้วก็ชิงรถเราไปนะครับ เรากดตัวแรกนี้ตามหลังได้ในระยะ300 เมตรนะครับ กดครั้งเดียวนะครับ ตัดระบบทันทีครับ สตาร์ทไม่ติดครับ ดับ ระบบทุกอย่างถูกตัดหมดนะครับ รถจะไม่สามารถวิ่งต่อไปได้นะครับ แล้วเสียงก็จะร้องงี้นะครับ แล้วก็เราก็สามารถเรียกให้คนช่วยได้ สามารถเอารถคืนได้นะครับ ก่อนกว่าเราจะเอารถคืนได้ถึงให้มากดตัวปลดล็อกนะครับ เพื่อให้มันคลายล็อกนะครับ ถ้ายังไม่ได้รถคืนอย่าเพิ่งกดนะครับ เพราะว่ามันจะสตาร์ทติดแล้ววิ่งต่อได้นะครับ อันนี้ก็เป็นสัญญาณกันขโมยของร้านมุสตันนะครับ ตัวนี้เป็นระบบ สัญญาณ two way ไม่ว่าจะตัดต่อสายไฟพังสวิตช์กุญแจหรืองัดแงะหรือพยายามจะทำอะไรเกี่ยวกับตัวรถนี้ เจ้าของรถจะรู้นะครับ เพราะรีโมทตัวนี้มันสามารถส่งสัญญาณได้ไกลมากนะครับ ระยะการส่งนะครับ ได้ถ้าเป็นที่โล่งนะครับ ได้ถึง300 เมตรนะครับ ถ้าเป็นตึกก็จอดรถไว้ข้างล่างก็ อาจจะถึงชั้น 8 หรือชั้น 10 ได้นะครับ การส่งสัญญาณของมันสูงมากนะครับ เรานอนอยู่ชั้น 4 ชั้น 5 นี้สบายเลยครับ เวลาใครมาขยับมาทำอะไรปุ๊บเนี่ย รีโมทมันจะเตือนสั่งเราบอกเราทันทีว่ามีใครมาทำอะไรกับรถเรานะครับ แต่ผมแนะนำให้ล็อกเป็นระบบเสียงมากจะดีกว่านะครับ เพราะว่าระบบเสียงมันจะอย่างน้อยคนมาขยับรถมันร้องมันจะได้หนี แต่ถ้าเป็น เปิดปิดเสียงไว้เวลาคนมานั่งมาขยับไฟมันกระพริบเฉยๆบางทีคนไม่สนใจมันกระพริบไปเรื่อยๆมันอาจจะทำให้แบตเตอรี่รถเราหมดได้นะครับ อันนี้ก็เป็นอีกกรณีหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นการขโมยของร้านมุสตันนะครับ โอเคขอบคุณครับ